สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้อีกเช่นเคย EP นี้เป็น EP ที่ 3 เป็นการคำนวณเลขท้าย 2 ตัวล่าง ของท่านอาจารย์จุกบางจาก เลขเด่นหน้าปกก็คือ 4 5 9 0 เป็นเลขตัวหลักครับ เดี๋ยวมีที่มาจะบอกไว้ในข้างใน อันดับขั้นตอนแรกก็คือหาเลขปักหลัก 10 และหลักหน่วยหลักละ 7 ตัว ได้ทำ ลงบันทึก ลงในกระดาษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลัก 10 เด่นหลัก 10 นะฮะ 0 1 2 3 4 7 9 ดับไป 5 6 8 ส่วนหลักหน่วย ก็คือได้แก่เลข 0 1 4 5 7 8 9 ดับ 2 3 6 นะดับ 2 3 6 ถ้าดับผ่านก็อยู่ในจำนวน 49 ชุดตรง ดังภาพนะฮะจับ ประกบไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูได้ตามภาพ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 2นะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาขั้นตอนที่ 2 คือเอาเลขดับมาตัด เอาเลขดับมาตัดนะฮะ แล้วต่อไปนี้สูตรที่ 1สูตรที่ 1อันดับ 1 2 6 ไม่มาด้วยกัน 1 1 1 2 1 6 1 1 1 2 1 1 6 2 6 ไม่มีนะสูตรที่ 2 9 0 5 9 0 9 0 0 9 9 5 9 5นะฮะ59ไม่มี 0 5 50มีไหมไม่มีส่วน 00 ก็ถูกตัด นะครับ ถูกตัดไปด้วยสูตรต่อไปนะฮะดับ 6 7 8ไม่มาด้วยกัน 6 7 6 7ไม่มี 6 8ไม่มี 7 8 7 7 7 8 7 8 8สูตรต่อไป3 7 8ฮะ37ถูกตัด38ถูกตัด78ตัดไปแล้ว ต่อไปดับ01 01 10ถูกตัดออกไป สูตรต่อไป23ฮะถูกตัด มีไหม23ไม่มี ต่อไป23อีกเช่นกัน78ก็ถูกตัดไปแล้ว สูตรต่อไป127ฮะ12ถูกตัดไปแล้ว17 71 27 72ไม่มีต่อไป1 2 3 7 1 2 1 2 3 7ไม่มาด้วยกัน12ถูกตัด13 31ไม่มีนะฮะ23ไม่มี27ถูกตัดไปแล้ว37ถูกตัดไปแล้ว ส่วนต่อไปนะ6 7 8 2ไม่มาด้วยกันดูได้ตามภาพด้วยฮะ6 7ไม่มี68ไม่มี62ไม่มี78ถูกตัดไปแล้ว72ถูกตัดไปแล้ว28 82ไม่มี ต่อไปดับ560 56ไม่มี50ถูกตัดแล้ว60ไม่มีนะฮะต่อไป ดับ0 1 2 3 0 1ถูกตัดแล้ว02นะ03 30 12ไปตัดแล้ว13ถูกตัดแล้ว23ไม่มี สูตรต่อไป4 5 9 4 5 4 4 4 5ถูกตัด59ถูกตัดไปแล้วต่อไป901นะ901 90ตัดไปแล้ว91 19 01 10ตัดไปแล้ว45ก็ถูกตัดไปแล้ว9015 90 91ถูกตัด95ถูกตัด01 10ถูกตัด15ถูกตัดนะฮะ ต่อไปดับ890 89 89 98 90ถูกตัดไปแล้ว ต่อไปสูตร459ก็เหมือนกับสูตรอื่นๆนะที่ถูกตัดออกไปแล้ว ที่เหลือจะยกในแผ่นต่อมานะฮะ ยกมาในแผ่นต่อมานะฮะ ที่เหลือจากการถูกดับ ไปแล้วมีเลขเด่นดังต่อไปนี้นะครับ04นะฮะ07 08 14 18 24 25 29 34 35 39 40 41 47 48 49 70 74 75 79 91 94 97มีทั้งหมด 5 10 15 19 20 21 22 23 23ชุดตรง เมื่อ23ชุดตรงแล้วก็จะมา ดูถึงเลขเด่นเพื่อใช้เคลียร์ให้เหลือน้อย ให้เคลียร์ให้เหลือน้อยนะฮะ อันนี้เราจะไล่เรียงมา เด่น6ตัวนะฮะเด่น6ตัวนี้ก็2สูตร3 4 5 6 9 0สูตรที่2 4 5 6 8 9 0ชนเด่นนะฮะ เด่น6ตัว4 5 6 9 0เด่น5ตัวมี2สูตรนะฮะ ก็8 9 0 3 4มาตัวหนึ่ง9 0 2 3 4มาตัวชน5ตัวชน9 0 3 4อันนี้มา4ตัวบ้างเด่น4 5 9 0 4 5 9 0 4ตัวมี2 0แล้วกับ9 9 0 3 4ชนเด่น เลข9นะครับ1ตัวนะเลข9 1ตัว ต่อไปก็คือเลข0ชนทุกสูตรนะ0แล้วก็4 904มา1ตัวนะฮะ904มา1ตัวถ้าไม่มาเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตัวที่ไม่ถูกชนเนี่ยนะ3 5 5 6อะไรพวกนี้จะมาด้วยกันนะฮะ ถ้าตัวชนไม่มาจะมาด้วยกัน ยกมาดูในนี้ เด่น904นะ904เนี่ยเราก็มายืนไว้เลยฮะ เลข9ก่อน มีชุดไหนบ้าง ชุดเลข9นะฮะ49 91 91เลข9นะ9449ด้วย29 97 39ต่อไปก็คือ เลข0มี0มี79ด้วยนะฮะ ทานโทษตกหล่นฮะ79ด้วยอันนี้79ทั้งตรงทั้งกลับเลยเป็นเลขเด่น ต่อไปดูเลข0มีอะไรมี04ฮะ07 08 70 40 41อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้41ไม่ใช่ ในหมวดของเลข0จบแล้วฮะ ต่อไป เป็นเลข4เป็น1 1 4 2 2 4 3 4 7 4 4 7 4 7แล้วก็48ตกลงมีแค่นี้นะฮะหมวดเลข9เลข0เลข4เลข9 อ๋อ41ด้วยนะฮะอันนี้ลืมนี่41ด้วยครับผมเดี๋ยวทวนอีกครั้งนะฮะ เดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่ง หมวดเลข9ครับมี49 91 94 94 29 97นะฮะ97 39 79ต่อไปหมวดเลข4เลข4 04หมวดเลข0นะครับท่านโทษนะหมวดเลข0 04ฮะ07 08 70 40หมวดเลข0หมวดเลข4ก็มี14นะ24 34 สุดท้ายนะฮะ เลขเด่น ฮะ เลข9เลข0เลข4 3แกนหลักนะฮะตัวเด่นที่ชนกันดึงตัวเด่นออกมานะฮะ ได้ชุดหมวดเลข9คือ49 91 94 29 97 39 79นะฮะ หมวดเลข0คือ04 07 08 70 40หมวดเลข4นะฮะ14 24 34 74 47 48 41เดี๋ยวทวนเลขดับอีกสักครั้งนึงว่ามันมี หลุดรอดมีตกหล่นไหม ครับไม่ตกหล่นแล้ว ถามว่า ในจำนวน สรุปสุดท้ายนี้มีชอบชุดไหนบ้าง ก็จะชอบ ชุดเดียวนะฮะท่านอาจารย์จุกฝากมาซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ด้วยจะถูกหรือไม่ถูกก็อย่าว่ากัน9 7 7 9ซื้อไว้ทุกตัวนะครับ เป็นตัวเน้นแล้ว3ตัวแกนหลัก904มา1ตัวหมวดเลข9หมวดเลข0หมวดเลข4ท่านชอบชุดเดียว ฝากซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ฮะ 9779 EP ที่ 3 นี้เป็นการคำนวณ เลขท้าย 2 ตัวล่างนะฮะ2ตัวล่างประจำงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 มีเอาไว้แค่นี้สรุปสุดท้ายไว้แค่นี้ครับผม ขอให้ทุกท่าน จงโชคดี หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คณะผู้จัดทำนะฮะโดยเฉพาะท่านอาจารย์จุกก็ตั้งใจ ทำมาอย่างเต็มที่นะฮะ ถ้าหาก ยังไงก็ช่วยกันอุดหนุนนิตยสารจุกบางจากราคา 20 บาท เสียเงินเพียงเล็กน้อยออกไปจะได้เงินก้อนใหญ่กลับคืนมา ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม